อย่างนี้นะ อันนี้เราจะเก็บบ่า ก้นใช่ไหมคะ วางปุ๊บ ปุ๊บนี่หมุนศอก ทีนี้กลัวที่จะลงไปใช่ไหม ให้ใช้ผ้าวาง เอามือวางแบบนี้ค่ะ โน้มตัวมันจะแน่นกว่า
ก็ถูก
ใช่ค่ะ หมุน
อ๋อ
โน้มตัวมันจะแน่นกว่า สำคัญคือมือที่วางพื้น แต่ถ้าหากว่ามืออยู่แบบนี้มันจะไม่กล้าลง
อืม
เพราะเรากลัวหน้าเราจะไปสไลด์ เอ่อ ศอกไปสไลด์หน้าลูกค้า ย่อปุ๊บหมุนแบบนี้ใช่ไหมคะ มือวางโน้ม หมุน โยก หมุน ถ้ามือวางเราจะกล้าโน้ม แต่ถ้ามือไม่วางพื้น แล้วอยู่แบบนี้ มันจะไม่กล้าลง เพราะกลัวที่จะเทน้ำหนักไปแล้วโดนหน้าลูกค้า ยกมือวางโน้ม ย่อ หมุน โยก ย่อ หมุนไปศอก โน้ม ย่อ เวลาย่อกลับให้เหยียดแขนตรง จะไม่บาดเจ็บ หันหมุนแอนไปศอกลง แปะโน้มตัวโยก เหยียดตรง ย่อ